วันนี้ก็อยู่กันในดีบินดูอีกแล้วนะ ไอดีบินดูกับดีกันไลฟ์มาดูกัน ย่าขออย่าตกทองสองทองหนึ่งก็โอเค ผมตกมาทองหนึ่งนะตอนนั้นขึ้นไปสามไปแล้วก็ตกทองหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคนะผมพอใจนะ เพราะว่า ขึ้นเพชรสามเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจที่จะ จบเพชรสามอยู่แล้วนะเราแค่ขึ้นไปเอาเพชรนะครับแล้วไอ้จบเพชรหนึ่งไอ้จบทองหนึ่งมันก็ เป็นประโยชน์ที่เราได้หลังจากนั้นนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะนี่ผมก็มีพันสี่ร้อยเพชรแล้วนะครับผม สักครู่นะผมมีกบอ้อเนี่ยกบ ม่วง ปึ๊บ นี่เป็นดู โนตึงก็ตึงของมันนะฮะ นี่ผมมีกบฟ้าหนึ่งตัว จริงๆผมอยากทำปลากระพงแม็กตัวหนึ่งนะครับ เอามาช่วยกัน โอ้หมด ยังเก็บได้อีกเยอะนะ เออ เนี่ยสำหรับใครที่อยากเข้ากิวในกิวก็ยังว่างอยู่นะครับรับหมดนะ แต่ถ้าไม่ออนเกิน สามสี่วันเนี่ยผมก็เตะนะครับ เข้ามาช่วยทำภารกิจกิวครับทุกคน อ่าเดี๋ยวลองไปไต่เดี๋ยวนะขอดู ด่านยาก คือด่านยากผมจะบอกทริคอ่าสำหรับใครที่อยากจะผ่านเนาะใครที่ไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยมันผ่านไม่ยากนะครับ อันนี้เนาะเดี๋ยวผมใช้ทีมเออขี้เกียจสลับอ่ะใช้ทีมนี้แล้วกันนะ ก็หาทีมที่มีบาวด็อกนะครับนี่นะเพราะว่ามีอะไรนี่นะครับมีการต่อต้านการหลงเสน่ห์ก็คือต่อต้านการลำนำนะเพราะว่าปอดมีลำนำนะ แล้วก็อันนี้แหละครับนี่นะพอเราเจอ เพื่อนที่เหมาะสมนะครับเราก็ใช้นะแล้วก็กดอมตะ นี่นะครับแล้วเราก็นับวิในใจเรานะ คือที่ผมเมมเมื่อกี้เพราะว่าผมกลัวนับพลาดนะ ผมก็เลยเมมนะครับ นี่นะครับ นี่แล้วเราก็สบายแล้วเพราะว่าบอสล็อกบาล็อกเรากัน กันได้นะครับนี่นะ ก็คือตอนแรกที่ผมไม่ผ่านนะไอ้ด่านนั้นนะเพราะว่าผม ไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับ คือผมยังไม่รู้นั่นแหละเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นลำนำนะ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าบาวล็อกมีการลำนำนะถึงกินโดคิโดนเราก็ยังมีบาวล็อกอยู่นะครับ เนี่ยมัน มันลำนำทะลุอมตะได้นะเห็นที่บอกนะครับ แต่ก็สบายเนี่ยกินโดคิโดนแล้วเห็นไหมแต่ว่าบาวล็อกไม่โดนนะครับ จะเห็นว่าบาวล็อกนั้นยังยืนยืนอยู่นะครับ นี่ครับ ดูดิครับกินโดคิลงอย่างไวนะครับ ไหวชิวไหวชิว นะ สำหรับไอดีที่เพิ่งสร้างมาสิบกว่าวันแล้วผมว่าจบเพชรหนึ่งเนี่ยได้เนี่ยก็โอเคมากแล้วนะครับถือว่าแบบ สุดอะโอเคอะ แต่แต่นี้ก็อย่างที่บอกว่าจะผ่านนานหน่อยนะครับเพราะว่า มีแค่ตัวเดียวที่แบกนะที่เหลือมันไม่การลำนำไงถ้าไม่ได้บาวล็อกก็แนะนำว่าให้รีเลยนะครับ ถ้าสมมติเพื่อนไม่ออกบาวล็อกมาอย่างเงี้ยก็รีได้นะครับ แล้วก็รอเพื่อนออกบาวล็อกมาอย่างเงี้ย ยันตายอย่างเงี้ยรีให้เจอนะครับ เนี่ยอันนี้ดูดิขนาดเป็นบาวล็อกตำนานนะครับเนี่ยยังเหนื่อยอะ นี่นะก็ชิวๆครับผม เทิร์นเฮอรี่อัพอ่ะทุกคนดูเอา <laughs> มันต้องนานอย่างนี้แหละนะปกตินะครับ นี่ตัวนี้ก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะครับบอกเลยว่าต้านทานมันยากที่จะต้านทานนะครับ นี่ผมก็ได้มา แล้วก็หมดนะครับ สำหรับ อันนี้นะ ก็ค่อยๆไต่ไปครับชิวๆครับมีเดี๋ยวนี้มีเทคนิคการไต่อย่างนี้นะมันก็สบายนะครับ นี่ เนี่ยแต่ว่าผมคิดว่าผมได้เปิด ร็อกไอ้เปิดไอ้บาวไม่ใช่เดบอสไม่ทันแล้วนะครับนี่ครับโดนตียับนะครับอย่างที่บอกนะเกมตั้งรับเราไม่สนใจเราสนใจแค่เกมเล่นเองว่า เราจะป้องเขาได้เร็วหรือเปล่ามา เราตบเลยครับไม่สนใจครับบิน บินแม็กก็แล้วไงครับผมมีบินดุแล้วกันนะครับเนี่ย บินดุผมมันก็ตึงนะครับเนี่ยดูนะครับ ยูชิวหมอนอยู่ไหนนะครับนี่ครับ ผมต่อให้เลยคุณเอาแม็กมาเลยครับผมไม่ใช้แม็กครับผม ผมแค่ใช้แค่บินดุก็เพียงพอที่จะล้มคุณแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าใครจะเหลี่ยมหนากว่ากันนะครับ นี่ผมเหลี่ยมนะครับผมกลัวอมตะนะครับ นี่นะผมเหลี่ยมนะครับ เนี่ยผมต่อให้ครับเขาใช้บินแม็กเลยนะครับผมใช้บินดุไม่แม็กนะ <laughs> เดี๋ยวผมเหลี่ยมหนาเตอะแค่นั้นแหละ เฮ้ย มีการบินแล้วก็ไปนะครับ ขอแต้มหน่อยไม่นะครับ ไปเลยครับ ผมไม่มีแต้มนะตอนนี้ มีแต้มจะให้ครับ ต้องเอาแต้มไปไต่ลีกก่อนนะครับ โอ้ย เจอเว้ย มา ตึงๆหน่อยเว้ย ขอตึงๆ อุ้ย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 อะไรไม่รู้ อุ้ย แต่แล้วไงอ่ะ ผมต่อให้เลยเนี่ย แม้ทั้งทีมเนี่ย ผมไม่เคยยั่นอยู่แล้ว เนี่ยดูเอาบินดูผมเอาให้แค่นั้น ปื้อเอามาตาไปก่อนนะครับ กดมูลไม่ออกก็เอามาตาไปก่อนแค่นั้น อืมผมเนี่ยแบบ นอนกอดอกแล้วอ่ะ อืม แอคอะ อืม เนี่ยผมแอคแล้วเนี่ยตอนเนี้ย กอดอกอ่ะ อืม เนี่ยบินผมอย่างที่บอกนะครับที่ภาพพื้นนิดหน่อยแล้วก็ บินดูก็ตบได้หมดนะครับนี่ เออเออ อย่างนี้ รอดยากฮะ ผมตีเลยแค่นั้นแหละมา เฮ้ยไปดูเขาก็ตีแรงนะเนี่ยทำมาเล่น แล้วผมมีปืนนะปืนถ่ายให้บินดู เรียกเป็นออฟโจมตีรวมอีกอะโอ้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  สั่งมูลไม่ได้ครับสั่งมูลไม่ได้ อาการออกเขาโดนจุดห้าวิ อ๋อแต่แล้วไงอ่ะอืมผมก็จบได้เหมือนกันอ่ะอืม โคตรแอคอ่ะอือหือ แอคจัดอ่ะใส่แมสแล้วเทสดีอ่ะ ผมแบบเล่นแต่เล่นเล่นเล่นวินดูนี่คือ แบบ มันจริงนะ คือแบบว่าพอพอ พอจะแพ้แล้วชนะนี่คือแบบว่ามันได้แอคไง อืมหาเอลลี่มา มาไอตัวเนี่ย ตีป้อมวันนี้แตกวันไหนดีกว่าไอเอลลี่เนี่ย ผมเสียดายอยู่เรื่องนึงไอ้บินดูน่าจะมีตู้เพิ่มโอกาสบินดูมาผมจะได้รีง่ายกว่านี้นะแล้วก็ จะมีโอกาสรีได้เยอะกว่านี้ถ้ารีได้เยอะกว่านี้ผมก็จะได้ไอดีที่ดีกว่านี้ เอออันนี้ผมยังว่ามันยังกลางๆนะผมว่ามันยังไม่ได้ดีขนาดที่แบบ ว้าวเหมือนไอดีบากิอย่างเงี้ย นั่นคือว้าวไง มูลค่าเกียร์สี่ตัวก็ดีด้วย เนี่ยคือผมอาจจะรีจนได้ เฮ้ย มีการบินเหรอ ทำไมตัวผมถึงตายอ่ะ ตัวบินตายได้เหรอ อย่างที่บอกนะครับว่า ไอตัวเนี้ยไอช้างเนี่ยตีป้อมวันนี้แตกวันไหนนะครับ ผมอาจจะรีได้คุณกินอย่างเงี้ย รีจนได้บินดุบวกคุณกินนะ แล้วก็อาจจะได้เกียร์ดีๆช่องหน้าเป็นปืนอย่างเงี้ย อาจจะรีจนได้นะ แต่ที่บอกก็คือผมรีสองไอดีผมก็ท้อแล้วอะผมก็ไม่ไหวแล้วอะนะ ผมใช้เวลารีสองสามวันเนี่ยกว่าจะได้สองไอดีนะ คือถ้าผมรีต่อเนี่ยคือไม่การการันตีนะ เนี่ยอาจจะมีแล้วเนี่ยคุณกินเนี่ย เออ มันก็เลยนะ เสียดายมันน่าจะมีเพิ่มโอกาสแบบ สมมุติว่ามีช่วงวันหนึ่งอะเพิ่มโอกาสบินดุวันหนึ่งเพิ่มโอกาสบินเบลล่าบินวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเพิ่มโอกาสแบบหลายๆตู้ให้เราเลือกเปิดอย่างเงี้ย แต่อันนี้ไม่มีโอกาสเลือกนะครับ พลาดแล้วก็คือพลาดเลย มาหน่อยมาหน่อยเนี่ย L L เก้าสิบสี่เดี๋ยวผมตีให้ฟังนะผมตีให้ดูนะครับ ไม่ได้ตึงนะครับเนี่ยถ้าเจออยู่ต่อหน้าบินอยู่ก็ต้อง สยบนะครับเฮ้ยผมมีการบินด้วยครับผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ผมลืมดูขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่ ผมออกเลย <laughs> โอ้ผมว่าลืมดูไงว่ามีบินมีการบินด้วยเก้าดาวด้วยเนี่ย นะครับเราก็อย่าไปแหย่มกับ ตัวการบินนะครับนี่ครับก็ ผมทำให้ดูแล้วนะครับออกหนีเลย <laughs> นะครับเราอย่าไปแหย่ม กับ การบินนะครับ โอเค แล้วคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับทุกคน ปึ๊บ โอเค เอ๊ะแต่ผมยังไม่ได้อัพอันนี้เลยครับเป็นยังไงสักครู่เป็นยังไงคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่ อ่ะไม่พอ นี่ผมได้ออฟด้วย แล้วก็ลดคูลดาวสองจุดอันนี้เป็นเกมที่ดีที่สุดผมว่าเกมที่ดีที่สุดสำหรับตัว ตัวแบบนี้นะไอ้พวกเครื่องสุดท้ายหรือว่าไอ้พวก พวกแบบ เนี่ยมีบาเดียสมบูรณ์อย่างเงี้ยผมว่าดีสุดละ นะครับ อ่า อันเนี้ยที่จริงเกียร์เนี้ยถ้ามันจะได้ออฟก็ต้องไปใส่โคนี่นะในอนาคตผมก็ใส่โคนี่แน่นอนนะครับ อันนี้ก็ใส่เป็นรองเท้าแล้วก็คาถาปล่อยตัวไวอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะ แต่ต้องรอได้โคนี่ก่อนเดี๋ยวผมจะทำไอ้ปลาฉลามแม็กก่อนนะครับแล้วรอในอนาคตได้โคนี่ผมก็จะเอาโคนี่มาแทนแบบ โคนี่เศรษฐีนะครับ แล้วก็ใส่เกียร์แบบแบบนี้ให้นะเนี่ยบอกเลยครับว่าแร่น้อยปล่อยตัวไวนะครับแล้วก็ ออกมาใช้คอมโบคู่กับ งูน้ำเพอนะครับ แต่ผมจะต้องไปเก็บไอ้นี่มาก่อนนะครับเนี่ย ค่อนข้างสยองพอสมควรเพราะว่าผมต้องผ่านด่านนี้นะ ผมให้เลยว่าด่าน ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยผ่านยากมากนะ ให้เป็นแทบจะยากมากๆเลยนะครับโอเคนะทุกคน เอ่อคลิปนี้ผมก็ประมาณนี้ทุกคนใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์แล้วกันนะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะทุกไม่ใช่อัปเดตนะไม่ใช่อัปเดตนะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วสวัสดีครับ